ในด้านอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นมัตตบะ ตือโบ๊ะ ไก่กอและ ก็เป็นอาหารมุสลิมที่ขึ้นชื่อ และเป็นที่นิยมของคนในพื้นที่ จนกลายเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลาย และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตลอดมา นับเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่รอให้ไปสัมผัสกัน ชีวิตดีๆ ที่ชายแดนใต้
นั้นคือปากใต้ มากมาย
ไม่ว่าชาติจะเผชิญกับวิกฤตใด เราคนไทยพร้อมขับเคลื่อนชีวิตวิถีใหม่
ผมจึงอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนได้ตัดสินใจร่วมกันวันนี้ ว่าเราจะเดินหน้าภารกิจที่สำคัญนี้ไปด้วยกัน นั่นคือภารกิจรวมไทยสร้างชาติโดยคนไทยทุกคน
กำหนดอนาคตประเทศไทย ก้าวไปให้แกร่งกว่าเดิม รวมพลัง ร่วมใจ รวมไทยสร้างชาติ
คนโกงบ้านโกงเมืองเปรียบได้กับคนบ่ใส่เสื้อผ้า ย่างไปย่างมาคิดว่าแต่บ่มีผู้เห็น ถ้าในสังคมมีคนแก้ผ้าหลายขึ้น การแก้ผ้าหรือการโกงก็สิเป็นความปกติ แต่มื้อใดก็ซ่ามมีคนท้วงขึ้นมาว่า พ่อใหญ่ เจ้าแก้ผ้าเฮ็ดหยัง เจ้าบ่อายติ การทุจริตก็สิบ่แม่นเรื่องปกติอีกต่อไป พบเห็นคนแก้ผ้า เอ้ย คนทุจริต แจ้งสายด่วน ปปช. 1205 คนไทยบ่ทนต่อการทุจริต
เป็นจั่งใดเนาะ คนไทยบ่ทนต่อการทุจริตในทุกรูปแบบนั่นเองนะคะ อุ้ย ผ่านไปเกือบครึ่งรายการค่ะ น้องอ้อมฟ้าวหัวซุกหัวซุนมาหาท่านผู้ฟัง มาหาท่านผู้ชมนี่ละ นี่นะคะ ยังอยู่กับรายการสนุกกับข่าวชาว AM อยู่เช่นเคยนะคะ กับมื้อนี้ในวันที่ 25 มีนาคม 2564 นั่นเองนะคะ วันพฤหัสบดีอีหลีอีหลอนะคะ และก็ยังอยู่กับน้องอ้อมกาญจนาค่ะ น้องสาวหล่าของสถานี ผู้งามอ้อยต้อย ย้อยปกปกอยู่คือเก่านี่ล่ะจ้า จัดไปแล้วหนึ่งผลงานเพลง สองผลงานเพลง <laughs> เด้อ อ้ายมันคนซัวเด้อจ้าเด้อ บ่ซัวจ้า บ่มีผู้ใดซัวนะคะ จัดไปแล้วเด้อจ้า นะ <laughs> จัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เฮามาเข้าสู่สาระน่ารู้เด้อ บัดนี้ที่เด้อ เป็นจั่งใด ใกล้สิฮอดเลือกตั้งแล้ว เป็นจั่งใด พากันตื่นโตตื่นเต้นบ่ นี่ กำลังแล้วเด้อ วันอาทิตย์นี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมนี้เด้อค่ะเด้อ หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต. กำหนดให้วันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี หรือนายก อบต. อบจ. อะไรก็ว่าไปเด้อ ในวันอาทิตย์ที่ 28 นี้พากันออกไปเลือกตั้งนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นเลย ทั้งหมดทั้งสิ้น 2,472 ทั่วประเทศไทยนะคะ ที่สิมีการเลือกตั้งนี่เกิดขึ้น อยากจะให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง ไป ไปเลือกคนที่สิมาเฮ็ดงานแทนเฮาไปเลือกคนที่สิมาเป็นกระบอกเสียงแทนเฮาเฮาอยากได้หยังอยากได้รถอยากได้ทางเดินของรถอยากได้น้ำประปานี่อยากได้ไฟฟ้าอยากได้ความเจริญนำเข้ามาสู่หมู่บ้านออกไปใช้สิทธิ์เลือกคนดีมีความสามารถและที่สำคัญคือซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองนะคะเอาล่ะเด้อทาง หนองบัวลำภูหนองคายจ้ะทุกท่านทุกที่ทุกท่านนะคะรวมทั้งทางบ้านของน้องอ้อมเองเด้อบ่ว่าสิเป็นเทศบาล ตำบลหนองตูมหรือ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีนะคะหลายๆพื้นที่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะก็มีการตื่นตัวตื่นตูมในการ จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้นะคะอยากให้ทุกคนก็คือออกไปใช้สิทธิ์ออกไปใช้สิทธิ์เด้อให้ได้นำมาซึ่งคนที่จะมาทำงานแทนให้ได้นำมาซึ่งคนดีที่จะมา ทำหน้าที่แทนเราประชาชนนี่ทุกคนก็อยากได้คนดีมีเป็นคนดีมีความสามารถมาทำงานแทนพวกเรานะคะเอาละ น้องอ้อมก็สิบอกว่าวันที่28นี่เลือกตั้งเสร็จแล้วกะมาเบิง กะมาเบิงกันว่าเฮาสิได้ตามที่เฮาตั้งใจไว้บ่เฮาคนดีของเฮาสิได้ออกมาทำหน้าที่นั่นหรือเปล่านะคะเฮาตั้งต้นที่ตัวเองเริ่มได้จากตัวเองนะคะในการ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในครั้งนี้กันนะคะเทศบาลตำบลหนองตูมนะคะก็มีผู้สมัครอยู่ทั้งหมด2เบอร์เบอร์1กับเบอร์2นะคะที่เป็นนายกเทศบาลนะคะและก็ท่านพ่อแม่พี่น้องนี่ก็สามารถเลือกได้ฮอดสท.เบอร์ละ6คนอันนี้ไม่ได้ยินสท.เบอร์ละ6คนแล้วก็ แล้วแต่พื้นที่ของเจ้าของพื้นที่ของเจ้าของมีไผแน่อ่ะเลือกไปนะคะเขต1เขต2หมู่1ฮอดหมู่เท่าใด เขต2หมู่ ฮอดหมู่เท่าใดนั่นเองนะคะก็อยากให้ทุกคนตื่นตัวรับทราบไปเบิ่งว่ามีชื่อผู้ใดแน่เป็นนายกมีชื่อผู้ใดแน่เป็นสท.นะคะสมาชิกสภาเทศบาลมีผู้ใดแน่ก็อยากให้ไปเบิ่งนำกันนะคะไปเบิ่งหม่องใดไปเบิ่งหม่องที่เฮาสิไปเลือกตั้งนั่นละเทศบาลตำบลหนองตูมเขต1อยู่ที่วัดบ้านหนองตูมเขต2อยู่ที่ศาลากลางศาลาประชาคมของ บ้านหนองตูมนั่นเองนะคะไปเบิ่งว่ามีไผแน่เบอร์ใดแน่อีหยังจังใดเด้อเข้าไปเบิ่งเด้อแล้วก็เลือกคนที่เรา อยากให้เขามาพัฒนาหมู่บ้านอยากให้เขามาพัฒนาเทศบาลนะคะ โอเคนะคะ <laughs> บัดที่นี่สิพาไปเบิ่งเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโควิด -19 นะคะวัคซีนฮอดไสแล้ววัคซีนฮอดตะนานแล้วจ้าหลายหลายโดสแล้วที่ฉีดไปนะตอนนี้นะคะตามเป้าไหมตามเป้าค่ะรับวัคซีนไปแล้วครบแล้ว2เข็มทั้งหมดกี่ราย 5,862 รายนั่นเองนะคะณตอนนี้เด้อคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วก็มีภูมิคุ้มกันไปแล้วและกำลังทยอยฉีดให้อีกหลายๆคนนั่นเองนะคะทยอยฉีดในแบบใดกสาธารณสุขเพิ่นก็ออกมาให้ข้อมูลว่าเพิ่นทยอยฉีดไปแล้วตามแผนที่ได้รับเอกสารการรับรองการเดินทางจากต่างประเทศย้ำแม้มีภูมิคุ้มกันแต่การ์ดต้องไม่ตกคนที่ฉีดไปแล้วนะคะได้รับภูมิคุ้มกันไปแล้วแต่การ์ดห้ามตกไม่ใช่ว่าคนที่ยังไม่ฉีดจะไม่มีภูมิคุ้มกันแต่ละคนมีภูมิคุ้มกันที่ต่างกันคนที่ฉีดไปแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะและทุกคนก็ยังต้องปฏิบัติตามมาตรการของทางสาธารณสุขอยู่นั่นเองนะคะคนที่ออกมาให้ข้อมูลนั่นก็คือนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรค่ะรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเพิ่นบอกว่าการบริหารจัดการของวัคซีนนี่ เริ่มฉีดไปแล้วและเป็นไปตามแผนที่วางไว้ตั้งแต่28 กุมภาพันธ์จนถึงมื้อนี้นั่นเองนะคะ25 มีนาฉีดไปแล้วแสนกว่าโดสนั่นเองนะคะแบ่งผู้รับวัคซีนออกเป็นเข็มแรกกับเข็มที่2รวมๆกันแล้ว 5,862 คนนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกแล้วก็ขอให้ไปรับวัคซีนเข็มที่2ตามนัด ห่างกันประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะอย่าลืมไปรับวัคซีนตามนัดนะในโดสที่2นะคะเพื่อที่จะช่วยให้ได้สร้างภูมิคุ้มกันของตัวเองให้ได้มากขึ้นนั่นเองนะคะเพราะว่าที่เราฉีดตอนนี้มีซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกานั่นเองนะคะอยู่ฉีดเข็มแรกกับเข็มที่2ห่างกันประมาณ 3-4 สัปดาห์และอยากให้ไปฉีดในสถานที่ที่บ่แออัดให้ไปฉีด ในสถานที่ที่บ่มี การแออัดยัดเยียดอยากให้ทุกคนตระหนักนั่นเองนะคะผู้ที่ได้รับวัคซีนครบแล้วก็สิได้เอกสารรับรองการได้รับวัคซีนนะคะมีรายละเอียดรายบุคคลวันที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกวันที่ฉีดวัคซีนเข็มที่2รวมถึงใบรับรองดิจิทัลผ่านไลน์หมอพร้อมไปด้วยเลยนะคะและในกรณีที่ อยู่ระหว่างเดินทางจากต่างประเทศก็สามารถ ใส่เป็นเอกสารต้นในการทำเอกสารรับรองในการเดินทางไปประเทศต่างๆได้นั่นเองนะคะสมุดเล่มเหลืองหรือ วัคซีนพาสปอร์ต <laughs> วัคซีนพาสปอร์ตก็ต้องรอการตกลงเกี่ยวกับประเทศปลายทางเสียก่อนนะคะว่าจะต้องตกลงร่วมกันในรูปแบบใดนั่นเองนะคะร่วมกับ WHO ด้วยหรือองค์การอนามัยโลกด้วยนะคะว่าเรื่องวัคซีนแล้วก็บ่พอแล้วมาเบิง ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่กันเลยดีกว่านะคะในเมื่อวานนี้นะ24 มีนานะยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอยู่ที่69 รายต่างๆนานากสิเห็นว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นลดลงอยู่จังซี่ละนั่นเองนะคะและเมื่อวานนี้อยู่ที่69 รายนะคะเป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่มาจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการจำนวน44 รายค่ะเป็นผู้ที่ค้นหาเชิงรุกติดเชื้อในชุมชนทั้งหมด17 รายแล้วก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้าสู่สถานกักกันที่รัฐจัดให้หรือ State Quarantine รวมๆแล้ว69 รายนั่นเองนะคะยอดสะสมผู้ติดเชื้อภายในประเทศของประเทศไทยเฮานะคะ 8,346 รายค่ะรักษาหายแล้ว 26,873 รายนี่เสียชีวิตอยู่ที่92รายนั่นเองนะคะอ่ะใดๆนั่นเด้อน้องอ้อมก็อยากให้ทุกคนตระหนักรู้และก็ปฏิบัติตามมาตรการของทางสาธารณสุขกันอยู่ถึงแม้ว่าจะได้วัคซีนแล้วแต่เราก็ยังจะต้องป้องกันตัวเองอยู่นั่นเองนะคะอยากให้เห็นให้เมื่อกี้ลงไปเฮ็ดข่าวลงไปเก็บสกู๊ปข้อมูลจากทางเทศบาลตำบลหนองตูมนะคะมีพ่อแม่พี่น้องภายในตำบลมาให้ข้อมูลกันแออัดยัดเยียดมากแออัดยัดเยียดหมายถึงข้อมูลเด้อบ่แม่นคน <laughs> น่ารักกันมากๆเลยนั่นเองนะคะต่างคนก็ต่างอยากบอกว่าเฮาเฮ็ดจังซี่เฮาจังได้รอดพ้นจาก เชื้อโรคโควิดเนี่ยแต่ละคนใส่แมสมิดชิดมากอยากให้คุณยายน้องอ้อมได้เห็นนะคะว่าทุกคนเขาปฏิบัติตัวกันอย่างไรและก็ปฏิบัติตัวกันได้ดีมากนั่นเองนะคะและพร้อมทั้งผู้สูงอายุก็มีผู้สูงอายุแต่ละคนที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ มาสอบถามข้อมูลนะนอกจากเสียข้อมูลแล้วยังมาสอบถามข้อมูลเฮาพร้อมว่าเฮาสิได้วัคซีนยามใดณตอนนี้นะคะยังอยู่ในพิจารณาของทางคณะกรรมการวัคซีนของประเทศไทยเราอยู่นะคะว่าจะจัดแจงจัดสรรให้แต่ละจังหวัดที่เหลืออย่างไรนั่นเองนะคะหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดขอนแก่นด้วยเด้อน้องออมกับสิมาชี้แจงให้ฟังเรื่อยๆนั่นเองนะคะเอาละ ข้อมูลเชิงลึกเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังนั่นเองนะคะน้องออมก็สิบอกว่ารายการสนุกกับข่าวชาว AM นี่เด้อที่ฟังอยู่ตอนนี้เด้อผ่านระบบ AM 621 กิโลเฮิรตซ์นี่นะคะ กะสิสิ้นสุดภายในวันที่31มีนาคมนี้หรืออาทิตย์หน้าวันพุธหน้าจ้าเป็นยังคือสิ้นสุดเพราะเรามีการบูรณาการกันกับสถานีวิทยุ แห่งประเทศไทยหรือสวท.ได้มีการปรับเปลี่ยนผังรายการต่างๆนานา ให้มีการขยับขยายนะคะมีคนมาเล่นนำหลายก็ให้เพิ่นได้มาจัดรายการนำพร้อมแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นพร้อมนะคะแล้วก็จะเห็นน้องอ้อมจะเห็นพี่ๆในสถานีนะคะอยู่ ในระแวกนี้อยู่ในช่องทางนี้อีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือช่องทางสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปไม่ว่าจะเป็นการทำสกู๊ปอย่างที่คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะที่ได้ยินสปอตโฆษณาต่างๆนานาชายแดนใต้เอ่ย โควิด -19 เอ่ยต่างด้าวเอ่ยโอ้อีกหลายสปอตทุจริตอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเห็นน้องอ้อมในคลิปวิดีโอนู่นนี่นั่นหลายๆช่องทางนะคะก็จะเห็นผลงานของทางสถานีเฮาได้นะคะแล้ววันที่1ไปจะทำยังไงแล้วจะเป็นรายการอะไรน้องอ้อมก็จะเป็นรายการอื่นๆอีกนั่นเองนะคะก็สิเห็นได้ฟังได้ฟังไปแล้วก็สามารถโทรมาถามกันได้อยู่เช่นเคยนะคะโทรมาสอบถามกันได้ข้อมูลข่าวสารต่างๆก็ยังถามได้นั่นเองนะคะที่เบอร์เดิมนั่นก็คือ 0641758580 นั่นเองนะคะอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 043 306 268 ค่ะน้องอ้อมก็ยังรับสายได้คือเก่าพี่ๆในสถานีก็ยังรับสายได้คือเก่าจ้าบ่ป๋าบ่ถิ่มค่ะอยู่หม่องเก่านะคะ <laughs> บ่ป๋าบ่ถิ่มอยู่หม่องเก่านี่ละทำงานอยู่ในสถานีเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมีคนเยอะขึ้นอบอุ่นขึ้นนั่นเองนะคะเพราะอีหยังเพราะ AM 621 เนี่ย มีความชัดเจนเรื่องสัญญาณนะคะครอบคลุมกว่า20จังหวัดทั่วภาคอีสานเฮาก็เลยมีการบูรณาการร่วมกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อาเซียนน้องอ้อม ในอีกคลื่นนึงในอีกช่วงเวลานึง ในอีกช่องทางนึงอย่างสี่เด้อทั้งน้องอ้อมแล้วก็ทั้งคุณพี่อิทธิพัฒน์ทั้งหนุ่มพอเพียงนะคะ ก็จะอยู่ในบริเวณนี้แหละนะไม่ได้หายไปไหนนะคิดถึงกันก็โทรมาได้นะคะเอาละ สิบอกว่าสิสิ้นเดือนแล้วสิสิ้นเดือนแล้วการต่อพรบ ยังมีอยู่บ่นะคะสิบอกว่าก็ยังต้องคงไว้อยู่นะคะเพราะว่าการต่อพรกฉุกเฉินศบคได้พิจารณาจากข้อเสนอของจังหวัดและพื้นที่เสี่ยงเพื่อให้เจ้าหน้าที่บริหารงานโดยมีประสิทธิภาพควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ได้อยู่นะคะขอให้มีการต่อพรกไปก่อนนะแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์นะคะผู้ช่วยโฆษกศบคได้ออกมาให้ข้อมูลไว้แบบนี้นะคะขอต่ออยู่นะและสงกรานต์ยังไงอะสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะเราสามารถเดินทางข้ามจังหวัด เดินทางไปประกอบ ภารกิจได้เดินทางไปส่งน้ำนู่นนี่นั่นประกอบ พิธีกรรมนะทางศาสนาที่เราเคยทำกันมาทำได้ไหมทำได้อยู่แต่สิ่งที่งดนั่นก็คือนะคะงดการสาดน้ำงดการเล่นปาร์ตี้โฟมถ้าจะเล่นน้ำเล่นได้แบบรินรดหน้านะคะแล้วก็ ทำได้แบบ New Normal ทำได้อยู่นะแล้วไม่ได้ห้ามนะคะทำได้กันอยู่แต่อยากให้ทำในรูปแบบใหม่รูปแบบ New Normal กันอยู่นะคะแล้วก็อยู่ในดุลพินิจของคณะกรรมการโรคติดต่อของแต่ละจังหวัดนั่นเองนี่อยากให้ทุกคนตระหนักรู้กันเข้าไว้เด้อเอาล่ะช่วงนี้เฮามาพักฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีเรานะคะไม้เมืองค่ะสายลมจ้าท่านขอมาเราจัดให้ค่ะสาวบ้านไผ่ค่ะ
สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โรคพิษสุนัขบ้า รักษา
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้ง นาน ชีวิตต้องผจญ พายุฝนภัยผ่าน ใจบางบางมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางทางกัน อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนี่ยวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
คนโกงบ้านโกงเมืองเปรียบได้กับคนบ่ใส่เสื้อผ้า ย่างไปย่างมาคิดว่าแต่บ่มีผู้เห็น ถ้าในสังคมมีคนแก้ผ้าหลายขึ้น การแก้ผ้าหรือการโกงก็สิเป็นความปกติ แต่มื้อใดก็ซ่ามมีคนท้วงขึ้นมาว่า พ่อใหญ่ เจ้าแก้ผ้าเฮ็ดหยัง เจ้าบ่อายติ การทุจริตก็สิบ่แม่นเรื่องปกติอีกต่อไป พบเห็นคนแก้ผ้า เอ้ย คนทุจริต แจ้งสายด่วน ปปช. 1205 คนไทยบ่ทนต่อการทุจริต
นี่แม่นจ้า คนไทยบ่ทนต่อการทุจริตนั่นเองนะคะ สปอตดีๆ นั่นเอง ที่เอามาฝากท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมในมื้อนี้นะคะ นี่มีคนถามเข้ามาว่า เอ้า ไปเลือกตั้งแล้วบัดทีนี้ คนอยู่ต่างจังหวัดที่บ่ได้อยู่ในพื้นที่ บ่สามารถมาเลือกตั้งได้ สิเฮ็ดจั่งใดน้องอ้อม พะนะ ทำได้ค่ะ เฮ็ดจั่งใดวะติ ก็สามารถไปกรอกข้อมูลออนไลน์ได้เลยค่ะ ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต. นะคะ เพิ่มช่องทางแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ได้นะคะ คลิกเข้าไปโลดในสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เซิร์ชเข้าไปใน Google นะคะ แล้วจะมีเว็บไซต์ขึ้นมาให้ สามารถคลิกเข้าไปหรือที่แอป Smart Vote ก็ได้นั่นเองนะคะ Smart Vote Smart Vote นะคะ แจ้งได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ กรอกได้ตั้งแต่วันไหน เริ่มแล้วค่ะ ต้องแจ้งภายใน 7 วันก่อนเลือกตั้ง หรือหลังเลือกตั้งภายใน 7 วัน เอาเว้าอยู่นี่ภายใน 14 มื้อ เริ่มแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะคะ 29 มีนาไปจนถึง 4 เมษานั่นเอง และก็ก่อนหน้านี้คือ 21 มีนาถึง 27 มีนานั่นเองค่ะ คือวันที่ 28 บ่สามารถกรอกได้นะคะ เว้นแขวว่างไว้ช่องหนึ่งก็คือวันที่ 28 อย่าไปกรอก เพราะมันเป็นวันเลือกตั้งนะคะ สามารถฟ้าวกรอกแล้วก็ใส่ข้อมูลในความจำเป็น เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะคะ ชื่อไม่ต้องระบุคำนำหน้านะคะ กาญจนาประเสริฐกะกาญจนาประเสริฐไปเลย บ่ต้องใส่นางสาวนะ บ่ต้องไปบอกเขาเจ้า เขาเจ้าบ่อยากรู้ อยากฮู้แค่ชื่อ <laughs> วันเดือนปีเกิดที่ปรากฏอยู่ในบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ระบบก็สิให้กรอกอิหยังประมาณนี้ เฮาสามารถเข้าไปกรอกแล้วก็ใส่เหตุจำเป็นนั้นได้นั่นเองนะคะ กรอกเข้าไปเขาเจ้าก็ฮู้แล้วว่าเจ้าอยู่ไสนั่นนา โอ้ เพิ่นอยู่จังหวัดขอนแก่น เพิ่นอยู่บ้านหนองตูม แต่ตอนนี้เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นบ่สามารถเดินทางมาเลือกตั้งในวันที่ 28 ได้ เพิ่นมีความจำเป็น นี่ ระบบสามารถแก้ไขข้อมูลได้ นะคะ บ่แม่นว่าบ่มาตัดสิทธิ์ บ่แม่นเด้อ บ่แม่นนะคะ อีกหนึ่งเรื่องดีๆ นะคะ ก่อนจะทิ้งทวนทิ้งท้ายในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องโครงการเราชนะ โครงการดีๆ ของทางรัฐบาลที่จัดให้ประชาชนได้มาเข้าร่วมในกิจกรรมในโครงการนี้นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่ตกงาน และคนที่บ่มีสมาร์ทโฟน เข้าไปลงทะเบียนแล้วเรียบร้อย ได้รับสิทธิ์นั้นแล้วเรียบร้อยแล้ว ใช้สิทธิ์ในทางที่มิถูกมิควรนั่นเองนะคะ เพิ่นออกมาเตือน เพิ่นออกมาเตือน เตือนแล้วนะ อย่าหาทำ เพิ่นใด นางสุทธิสา จารุเมธาวิทย์นะคะ คลังจังหวัดนครพนม อันนี้จะเชือดไก่ให้ลิงดูแล้วนะ คลังจังหวัดนครพนมออกมาให้ความคืบหน้ากรณีที่ได้จับคนที่กระทำผิดในโครงการเราชนะนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้ไปเก็บข้อมูลแล้วก็พบว่ามีการกระทำผิดจริงๆ นะคะ เข้าตรวจร้านค้า ร้านโชห่วยในหลายพื้นที่ของอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะคะ เป็นร้านค้าที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมในโครงการธงฟ้า รับแลกซื้อสินค้าและก็บัตรประชาชนและโครงการเราชนะ เพราะว่ามีการกระทำผิดของร้านโชห่วยดังกล่าวจริงๆ ฉวยโอกาสรับแลกขึ้นเงินสดจากประชาชนที่ได้สิทธิ์แทนการซื้อสินค้า พร้อมทั้งหักหัวคิวร้อยละ 10 ปาดโธ่ 100 เอา 10 บาท 1,000 เอา 100 พุ้นเด้อ พุ้นเด้อ โดยจะมีการเหมาจ่ายล่วงหน้า และเก็บบัตรลูกค้าไว้รูดเป็นเงิน บัตรหมายถึงบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายตามที่แจ้งไปเลยนะคะ จึงได้ตรวจและยึดเอกสารหลักฐานทั้งหมดในการกระทำความผิดในหลายรายการ พร้อมทั้งมีการตรวจสอบพบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของประชาชนหลายคนเลยนะคะ ในพื้นที่ หลายคนในที่นี้ 393 คนพุ้นเด้อ ป๊าด บ่น้อยนะคะ อันนี้นะ คลังจังหวัดไม่ว่าจะเป็นทั้งจังหวัดนครพนมหรือจังหวัดต่างๆ นะคะ กรมบัญชีกลางได้ออกมาชี้แจงแล้วนะ ได้ออกมาแจ้งแล้วนะ ได้ให้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย และก็เอาผิดจากทางร้านค้า ร้านโชห่วย ร้านค้ารายย่อยอย่างนี้ก็มีความผิดนะคะ ประชาชนเอง ตัวประชาชนก็มีความผิด เป็นการกระทำผิดร่วมกันนั่นเองนะคะ เจ้าสิยอมเอาเงินนำเพิ่น เจ้าก็มีความผิด เพิ่นสิหักหัวคิวเจ้า เพิ่นก็มีความผิด ทุกคนกระทำผิดร่วมกันนั่นเองนะคะ เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแม้แบบใดเนาะ บาดนี้เด้อ อย่าหาทำนะคะ น้องอ้อมขอเตือนไว้ก่อนเด้อจ้า บ่มีแค่จังหวัดนครพนมเท่านั้น หลายๆ จังหวัดได้ดำเนินการในประมาณนี้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็ผลักดันร้านโชห่วย ร้านที่มีสิทธิ์นะคะ ให้กับ กรมของกระทรวงพาณิชย์นะคะกรมการค้าภายในดำเนินการทางกฎหมายกรมบัญชีกลางก็ดำเนินการทางกฎหมายสำหรับตัวที่เป็นประชาชนนั่นเองนะคะอย่าหาทำนะอย่าไปเชื่อนะเอามาเอาบัตรมาเอามาแลกเราชนะเอามาเอาเงินไปเอาร้อยละ10 บาทนั่นมันเป็นการกระทำผิดร่วมกันนะคะเข้ากระบวนการกฎหมายแล้วอาจจะติดคุกก็ได้เด้อบ่ดีบ่ดีอีกหนึ่งคำถามที่มีการถามเข้ามาว่าเอ้าบ่ให้เล่นสงกรานต์บ่ให้สาดน้ำสิเอิ้นสงกรานต์หรือเอิ้นจ้าครม.เพิ่นเห็นสอบแล้วเพิ่นให้เล่นอยู่แต่เพิ่นบ่ให้สาดน้ำตุ้มตุ้มเพิ่นบ่ให้เล่นปาร์ตี้โฟมบึ้มบึ้มที่เพิ่นให้ก็คือ ให้รินรถพรมนะคะใส่แมสไม่สาดน้ำใส่หน้ากากไม่สาดน้ำนั่นเองนะคะหลีกเลี่ยงการจัดงานในพื้นที่คับแคบห้องแอร์ห้องปรับอากาศอย่าไปจัดทออากาศมันบ่ถ่ายเทเชื้อโรคโควิดอยู่ในหันอย่าไปรับมันออกมาทางนอกนำกันมาเล่นน้ำมาอีหยังนำกันก็ว่าไปเด้อในกลุ่มหนึ่งกลุ่มห้ามเข้าใกล้กันต้อง social distancing นั่นก็คือเว้นระยะห่าง1เมตร2เมตรนะคะจำกัดผู้เข้าร่วมงาน1คนต่อ1ตารางเมตรนั่นนะอันนี้ครม.บอกไว้นะคะให้สวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาและทุกคนที่อยู่ในกิจกรรมนะคะจัดให้มีการเรียงแถวรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เว้นระยะห่าง1เมตร2เมตรนะงดทำกิจกรรมรวมกลุ่มจำนวนมากๆงดสาดน้ำปะแป้งปาร์ตี้โฟมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ปฏิบัติตามเงื่อนไข DHMTT นั่นเองนะคะโอ้ย D คือ distancing นั่นแหละค่ะ S นั่นก็คือ hand wash หรือทำความสะอาดมือนั่นเองนะคะอยากสิให้ทุกคนนั่นน่ะตระหนักรู้เพิ่นให้เล่นอยู่เพิ่นให้เดินทางข้ามจังหวัดได้อยู่แต่ให้อยู่ในมาตรการของทางสาธารณสุขจำกัดไว้นั่นละอย่านะคะอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวใจเย็นๆกันก่อนให้เชื้อโรคนี้หายไปก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาเล่นด้วยกันแบบเต็มรูปแบบฟูลทีมไปเลยนั่นเองนะคะเอาละข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณมากมายนะคะสำนักข่าวของกรมประชาสัมพันธ์ของเรานี้เองก็สิเห็นว่าน้องอ้อมโอ้ยเทิงภาษาไทยเทิงภาษาอังกฤษเทิงภาษาอีสานเอาสักภาษาที่เว้าแบบนี้เพราะว่าอยากให้ทางสุรินทร์บุรีรัมย์นะเข้าใจพร้อมภาษาอีสานอ้อยต้อยเพิ่นก็สิงงๆจักหน่อยเอ้ยนางอันนี้เว้าหยังนอนนะคะ <laughs> อยากให้ได้รับรู้ข้อมูลนำกันนั่นเองนะคะ เพราะอีหยัง เพราะการฟังคลื่นของกรมประชาสัมพันธ์ของเฮานี่ พ่อแม่พี่น้องก็สิมั่นใจได้เลยว่าเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ เพราะข้อมูลของเรานะคะ เป็นที่น่าเชื่อถือ เชื่อถือได้ เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง 100% ก่อนที่จะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้รับฟังถึงข่าวสารต่างๆ นานานั่นเองนะคะ อยากสิให้ทุกคนเข้าใจในการสื่อความหมายของเฮานะคะ ทุกคนต้องเข้าใจ <laughs> ต้องเว้าได้ทุกภาษานะคะ ภาษาอีสาน ภาษากลางนั่นเอง ชาวนาชาวสวนรู้เรื่อง สามล้อเครื่องเข้าใจนั่นเองนะคะ ช่วงสุดท้ายนี้เด้อ น้องอ้อมก็อยากสิฝากนะคะ ให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ปฏิบัติตามมาตรการของทางสาธารณสุขที่ได้ตั้งให้เราไว้ปฏิบัติ ใส่แมส อยู่ห่าง ล้างมือ กินร้อน ช้อนตัวเองเป็นไปก่อนนะคะ เฮาทันได้ฉีดวัคซีน ผู้อื่นเขาได้ฉีดแล้ว น้องอ้อมก็บ่ทันได้ฉีด เราก็ยังจะต้องปฏิบัติตัวอยู่ และ ศบค. ก็บอกไว้ว่าถึงฉีดไปแล้ว คนที่ฉีดก็ยังจะต้องปฏิบัติตัวเหมือนเดิมอยู่นั่นเองนะคะ เรามาป้องกันโรคนี้ และก็ก้าวข้ามโรคนี้ไปด้วยกันนะ ช่วงสุดท้ายนี่ก็สิฝากไปกับเพลงนี้ละ เพลงใดน้องอ้อม เพลงใดน้องอ้อม เพลงนี้ละ <laughs> ของตั๊กแตนชลดานะคะ เอาละ น้องอ้อมก็สิฝากไว้ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆ สำหรับทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า